ติดตั้งกรองเปลือยให้กับเจ้า Civic fk ของผม ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะมาติดตั้งเจ้ากรองเปลือย bmc ในรถ Honda Civic fk ของผมนะครับ คือไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า อันนี้พยายามจะลองทำเองดูก่อนนะครับ แทนแทนนี่นะครับ คือกรองอากาศ bmc ผมซื้อมาแล้ว อันนี้เป็นปากแบบรุ่น สาม นิ้ว อันนี้มา unbox กันนะครับ อ่าโอเค อันนี้ถุง bmc มานะครับ ออกมานะครับ ลักษณะกรองจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ด้านนี้มีรูเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้านนอกเนี่ย ปกติเราก็มีด้านที่หัวด้วย แล้วก็ในชุดเนี่ยเขามีแถมเข็มขัดมาให้ด้วยนะครับ เขาว่าตัวนี้มันสามารถใช้ได้เลยเพราะเขาเคลือบน้ำยามัน อี เอ็ม ซี มาเรียบร้อยละ นี้งานประกอบก็ประมาณนี้นะครับ ดูไปแวบลายตาไหมครับ เก็บกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ผมได้ซื้อมือสองมานะครับ อันนี้เจ้าของเดิมใส่ k&N มานะครับ นี้ต้องขอ อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นของ OMD นะ อ่า มีเลเซอร์ร้านไว้อยู่ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะติดตั้งตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ แทนตรงนี้เอาชุดตรงนี้ออก เนี่ยเอาชุดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่แทน แล้วก็มีห้องเป็นห้องอันนี้ ห้องห้องดักลมห้องกั้น แล้วก็ข้างล่างข้างล่างนี่มี air duct เจาะรูไว้นะตรงเนี้ย แต่ผมไม่ได้นี่นะครับ ไม่มีตัว air duct มีแค่นี้ก่อน เบื้องต้นลองทำเองดูก่อนนะครับ ก็มีขาเขอน็อตเนิร์ดมันผมจะได้น็อตมาไม่ครบก็เลยไปหาน็อตเทียบซื้อมานะครับ อ่าแล้วน็อตนี่อันนี้ก็ห้องกั้นนะครับเลเซอร์ OMD ไปด้วย ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ยังไงก็เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปก่อนนะครับ ไปรับชมต่อกันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็คงต้องถอดชุดกรองนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดชุดกรอง ตัวนี้ถอด air flow ก่อนปลั๊ก air flow นะครับอ๋อ แล้วก็แกะตรงนี้มีเดือยนะครับ หาไขควงปากแฉกไขควง มันไปไหนหมด หัวเล็กจังเลยอ่าได้ไขควง ปากแฉกไปแล้วครับ หาตั้งนาน อืมโอเค ตัวทีเบอร์สิบนะครับ แกะฐานก่อนครับมีตรงนี้หนึ่งอัน ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ครับ ตรงนี้ต่อนะครับ นี่
เรื่องยาวนะข้าวนี้
อันนี้ออกมาแล้วนะครับ คือเมื่อกี้ที่ดึงอยู่ตั้งนานมันติดอะไรไม่รู้เนี่ย มันตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้มันจะไปอยู่กับตรงนี้ เดือยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ท่อ ท่ออันนี้ อันนี้นะครับ มันจะลงรูนี้ นี่มันจะลงรูนี้ เอ่อดึงก็ออกเลย มีน็อตแค่สองตัว เรียบร้อย อันนี้มันต่ออย่างนี้ แล้วก็มีไอ้นี่ ไอ้นี่มันจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ ยัดเข้าไปเลยนะ
ใส่พร้อมกัน
อ่านี่ครับ เข็มขัด
เดี๋ยวก่อนนี่
เข็ม
แล้วทำไมมันเหลือเยอะจังคุณจ๊อบ
โอ้ยตัวนี้ต้องมีเข็มขัดด้วยใช่ไหม นี่ อันนี้แหละ
มันสวมแค่นี้
ใช่สมแค่นี้แหละ
นี่
นี่ผมก็ยึดไปเลยนะ
ใส่คาไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องครับ
ให้แค่มันให้แบบมันขยับได้ใช่ไหม เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะมี ยึดอันนี้เหรอ ข้างนี่มันมีตัวนี้มันมันจะมีประคอง มันจะไปลงตรงไหน อ๋อไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ใส่กองเลยเหรอ
ใส่เลย
แผ่นล่างนะ
ไอ้ข้าหันใจป้าป้าเหรอ อุ้ย ไป เอาครับ
อืม
ป้าป้าก่อนเร็ว
บวกกล่องใส่ไม่ได้แล้ว กล่องมันจะยาวอ่ะ
ไปอุ้มไปหานี่อันนี้กูอันอันนี้กูขอ ไปป่ะ ไป
คือมันรัดตรงนี้เนาะเพราะมันมีร่องของมัน นั่นพอไหมพี่ โหมันสุดเหมือนกันแล้วนะ
ส่วนยังไงส่วนมันก็จะลงไปไหลไปข้างล่าง
มาอันนี้ <laughs> มาถึงนี่เหมือนกันนะ
เอ้ยกลัวดิ
แล้วก็เสียบกลับ แค่นี้
คือเต็มไม่เยอะ
ต้องลองสตาร์ทดูใช่ไหม ต้องลองเร่งใช่ไหม ฟอนไหม ผ่าน พอได้ นี่ก็เรียบร้อยประมาณนี้เดี๋ยวไปหาซื้อน็อตเพิ่มก่อนอันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับหลังจากวันนั้นที่ติดไปครับวันนั้นยังไม่ได้ติดตัวนี้นะที่กั้นเนี่ยเอาเอาออกไปก่อนเพราะว่าขาดอุปกรณ์ขาดน็อตไปหลายตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูน็อตแป๊บนึง นี่น็อตคือน็อตตัวนี้นะครับน็อตเป็นเบอร์สิบนะครับ นี่ไม่รู้ไม่เรียกไม่รู้เรียกว่าเกลียวอะไรแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เกลียวอ่อยมันจะ เกลียวละเอียดนิดนึงนะครับ ที่ใช้ตัวนี้จะมี นี่ผมซื้อพร้อมแหวนด้วยอันนี้ซื้อพร้อมแหวน จะมีทั้งหมด หนึ่งจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในติดกับด้านหน้าอันนี้เวลาถ่ายไปอยู่ด้านนี้สองแล้วก็ ทางนี้สามครับ นี่ตรงนี้สาม จุดจุดที่สี่คือตรงนี้แล้วก็จุดที่ห้าคือด้านใต้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายลงไปไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ย มันจะเป็นอยู่ใต้ยึดฐานตรงนี้เนี่ย เราล็อกไว้ได้ใช้ห้าห้า ห้าชุดสำหรับ ตัวน็อตเบอร์สิบ ผมไปซื้อมาร้านน็อตนะฮะหรือร้านน็อตประมาณชุดละห้าบาทพร้อมแหวน นี่ก็เหลือ ซื้อมาเหลือไปก่อนเผื่อต้องใช้แล้วไม่มีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้ออ่าเกือบลืมไปตรงนี้นะครับ อ่ามันต้องมีแหวนด้วยนะครับไม่ใช่แหวนเขาเรียกว่าตัวเมียเบอร์สิบ อ่าไม่งั้นมันจะไม่แน่นตัวล็อก เพราะว่าตรงนี้เขามีทำเกลียวไว้ให้แต่ว่าจะต้องมีแหวนล็อกมันจะได้แน่นไม่ขยับ อืม เข็มขัดวันก่อนมีอันเดียวผมไปหามา หาของเก่ามา ก็ได้เจออันนี้มีของเฟล็ก มีหัวรัดสองอันอันนี้เขาที่กรองเขามีมาให้อยู่แล้ว อันนี้ แอร์ โฟร์ ก็ใช้ของเดิมถอดของเดิมมาใส่ได้เลย อันนี้ยังไม่ได้หาที่ยึดก็ยังห้อยๆดองแดงดองแดงอยู่ แต่ตรงนี้ก็เหมือนจะ แนบๆนี้แต่ไม่รู้ไม่น่าจะเป็นอะไร เกือบลืมไปไอ้ตัวเนี้ย ที่ด้านฐานของตัวเนี้ยด้านใต้อะมันจะมีเขาเจาะรูไว้สำหรับใส่ air duct ผมก็ไปสั่งมาแล้วในสั่งในเน็ตมา สั่งใน Shopee มาแล้ว ก็คือจริงๆอ่ะมันต้องมีอย่างเงี้ยปากเนี่ยสองด้าน แต่ว่าร้านเขายังส่งมาไม่ครบเดี๋ยวก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปใส่ air duct ไม่รู้ว่าจะทำดีหรือเปล่าเพราะว่าเห็นที่เขาเห็นเขาใส่ air duct เขาใส่ด้านนี้นะครับด้าน เพราะกองเราอยู่ฝั่งนี้ air duct ก็นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับปากออกมาแล้วรถวิ่งปุ๊บลมก็จะเข้าทางนี้พอดีแต่ผมไม่รู้ว่าจะเจาะยังไง กำลังไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดดีขอชั่งใจก่อนเพราะว่า ถ้าจะติดมันจะต้องน่าจะต้องถอดกันชนหรือว่าต้องเจาะไอ้ตรงเนี้ย หรือว่ามันมีขายเป็นแบบ ขายเป็นแบบยังไงนะสำเร็จรูปอะถ้าใครแบบมีข้อมูลไงก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับกับคร่าวๆแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และและที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือพิมพ์ เอฟ ซี Job นะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ